คิวมิ้นเมยแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่องคิวมิ้นเมยแฟมิลี่ นะคะวันนี้พาเด็กๆมาที่ไหนลูก
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอ๋อพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะคะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะอ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างมาเพื่อนๆมาดูเร็ว นี่คิวมิ้นเมยจะมาดู
แม่
ไดโนเสาร์
พ่ออยู่ไหน
นี่เอาหน้าไปใส่นี้ ว้าว อันนี้ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์มี ไดโนเสาร์เล็กสองตัว กินพี่คิวไปแล้ว
เฮ้ยมานี่
ไปแล้วจะเห็นเมยไหมน่ะ จะเห็นไหมน่ะ ว้าวไข่ไดโนเสาร์
พี่คิวนั่งเก้าอี้
เขาให้ยืนสำหรับยืนเก้าอี้ มาออกมาเร็วออกมามา
นี่มาส่องนี่ในท่านี้
เอาหน้ามาใส่ตรงนี้นี่ มีเอาหน้ามาใส่ตรงนู้น พี่คิวดู มาดูไปจับมิ้นเร็ว นี่
แล้วนี่แบบลูกอะไร
โอ้ยเอาออกมาทั้งหัวทำไมเอาหัวเข้าไปเอาแต่หน้าออกมา
เมย
ว้าเปิดแมสออก พี่คิวไปก่อน
ไปไปส่องไหม
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง
เอามิ้นเข้าไปกับน้อง เอาน้องขึ้นด้วย เอาถอดแมสออกถอดแมสออก หนึ่งสอง
แม่โดนกัด โดนกัดโดนไดโนเสาร์กัด
นี่คือในโด เมื่อเอาเนื้อไดโนเสาร์มากินกินทั้งไดโนเสาร์กินพืชมัน มันมีทั้งไดโนเสาร์กินพืชกับกินเนื้อด้วยนะ
น้ำตกจิ๋ว
ไม่น้ำตก
น้ำตก อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านไดโนเสาร์
มันมี อยากกินกับ
นี่คืออะไรคะพี่คิว
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ทุกตัว
โอ้ไดโนเสาร์ที่บินได้มีปีกด้วยนะคะอันนี้จะเป็น
โอ้เนี่ย
มีอะไรบ้างลูก
เนี่ย โอ้มันอพยพอันนี้กันเนี่ย
อพยพหนีจากอะไรอะลูกมันเกิดอะไรเนี่ย
มันมันมีภูเขาไฟระเบิด
อ๋อภูเขาไฟระเบิด อ่านี้จะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ที่ค่อนข้างกว้างนะคะมี ฟอสซิลของไดโนเสาร์นะคะอ่า นี้ นี่มาดูนะคะเพื่อนๆพี่คิวจะพาไปดูอะไรคะ พี่คิวตื่นเต้นใหญ่เลยคิวกับมิ้นกับเมยตื่นเต้นใหญ่เลยไม่รู้จะไปดูอะไรนะคะ อ้าวจะออกไปทางไหนน่ะ ว้าวอุ้ยอันนี้พ่อพ่อมาดูนี้สิ ตัวนี้โยกหัวได้ด้วยเออเออเออพี่คิว อุ้ย เฮ้ย คิวกระพริบตาได้ด้วยไปใกล้สิลูก ว้าว โอเคป้าลูกป้าไปดูทางนี้มาพี่คิวมา
คนเนี่ยข้างล่างเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ได้เห็นเลย
ไหนอะไรลูกข้างล่างอ๋อข้างล่าง อ๋อข้างล่างจะมีไดโนเสาร์ตัวเล็กๆที่กำลังฟักไข่อยู่นะคะ โอ้นี้จะเป็นไดโนเสาร์ใหญ่
โอ้
คิวดูสิลูกโอ้โห โอ้โหปากกำลังเคี้ยวอะไรอยู่งุบงับงุบงับคิว ไดโนเสาร์ตัวนี้กำลังเคี้ยวอะไรอยู่ลูก อ่า โอเค อ๋อ อันนี้พิพิธภัณฑ์
ดูยังยาวอย่าดู
โอ้ตัวใหญ่มาก อะไรคะ อ้าวแม่เข้าผิดด้านเหรอ <laughs> อะไรนะลูก อ้าวเหรอโอ้ยไม่รู้เดินสวนทางเลยพี่คิว อ๋อนี่ อ๋อ อ๋อ โอเค เมยรู้สึกยังไงคะ เมย รู้สึกยังไงคะเมยสนุกไหม อ้าว อะไรลูกอันนี้อะไรคะ
ลิง ลิง
ลิง
ลิงลิงนั้น
อันนี้ สยามโมพิเทคัสนะคะอ่าเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่หมาป่า ช้างแบบไม่
ขออนุญาตนะคะ อ่าอันนี้อะไรพี่คิวนี่ อ๋อนี่สมัย อ๋อ โอ้ อันนี้คืออะไรคะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้มี มีฝาให้เปิดด้วยมีอะไรเราเปิดดูทีละอันสิ เฮ้ย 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 อันนี้เป็นเปิด อ่าให้เปิดดูว่ามีอะไรนะคะ อ่า อ๋อ มันคืออะไรลูก
มันคือ
มันคือแร่ธาตุ น้ำปาดอุตรดิตถ์
ที่
อันนี้นักสำรวจธรณีวิทยา
อันนี้คือเครื่องหาฟอสซิล
ใช่ลูกอันนี้เป็นเครื่องมือสำหรับหาซากฟอสซิลใช่ไหมลูก อ่าอันนี้ก็จะเป็นนักสำรวจนะคะ
เขาสำรวจ
นักสำรวจ เมยมานี่ค่ะ
สูงน่ากลัว
โอ้ชั้นบน เอาบอกเพื่อนๆหน่อยลูก มีนคิวยินบอกเพื่อนๆหน่อยเร็วเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้างล่างด้วยอ่ะ
อ่าคิวมิ้นเมยต้องขอลาไปก่อนนะลูก เดี๋ยวพบกันอีกทีในคลิปใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่คิวด้วยนะคะคิวมิ้นเมยด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะให้คิวมิ้นเมยไปที่ไหนก็บอกด้วยนะคะ
เราเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นไอ้ร้านขายของอยู่
โอเค
อี พีหน้านี้เราจะเอาของที่นั่นเนี่ยมารีวิวกันว่ามีอะไรบ้าง
โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย